เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้ผมอยู่ที่งาน T-Innovation Center Event สองพันยี่สิบห้า
และด้านหลังของผมนี้ก็คือ Toyota Material Handling Thailand และบริษัทในเครือ Toyota Material Handling Group ร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นมา
ที่นี่ไม่ใช่คลังสินค้าธรรมดานะครับ แต่ด้านในเนี่ยเป็นศูนย์นวัตกรรมล้ำอนาคตเลยทีเดียว T-Innovation Center นะครับได้บรรจงสร้างสรรค์โซลูชันด้านโลจิสติกที่สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการของธุรกิจนะครับ อุตสาหกรรมของเราเนี่ยจะพัฒนาต่อไปได้ ระบบคลังสินค้าต้องก้าวล้ำขึ้นไปอีกขั้นด้วยนะครับ ด้านในนี้จะมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆมากมายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถโฟล์คลิฟต์สำหรับหน้างานพิเศษ รถโฟล์คลิฟต์ไร้คนขับ ระบบ automation เต็มรูปแบบ
วันนี้เนี่ยเป็นงานเปิดตัว มีการเชิญสื่อมวลชนมาร่วมชมด้านในของคลังสินค้า ซึ่งทุกคนจะได้สัมผัสประสบการณ์จริงกับโซลูชันด้านโลจิสติกที่ทันสมัยมากๆ ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทียินดีมากๆครับวันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของงานเปิดตัวกันครับ และนี่คือภาพบรรยากาศในงานเปิดตัวนะครับ ผู้บริหารทั้งสี่ท่านได้ขึ้นกล่าวบนเวที แล้วก็ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ จากนั้นก็จะเป็นการถ่ายรูปรวมครับ ที่บริเวณด้านหน้างานมีการออกบูธโชว์ Products ของทั้งสองบริษัทด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็น Toyota Material Handling Warehouse Solution Thailand แล้วก็โชว์แบตเตอรี่ Terra Cell ครับ
และมีการจัดแสดงระบบ iSight ที่เป็นระบบบริหารจัดการ Fleet Management โดย Toyota ที่ดูแลอุปกรณ์ขนถ่ายสินค้า เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถควบคุม ตรวจสอบ และเข้าถึงข้อมูลผ่านทางเว็บพอร์ทัลหรือแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือได้แบบเรียลไทม์ซึ่งประโยชน์ของ iSight ที่ผู้ประกอบการจะได้รับ นั่นก็คือการติดตามชั่วโมงการทำงานจริง การทราบตำแหน่งรถ และการตรวจสอบพฤติกรรมการชาร์จและสุขภาพของแบตเตอรี่ อีกฝั่งหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัท Toyota Tsusho Forklift Thailand
ก็จะมีรถโฟล์คลิฟต์ในรูปแบบต่างๆมาโชว์ รถโฟล์คลิฟต์เนี่ยมีให้เลือกทั้งแบบพลังงานไฟฟ้า และพลังงานทางเลือกแบบ Fuel Cell
สิ่งที่ทาง Toyota ให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือคุณภาพและความปลอดภัยที่ผู้ใช้งานรถโฟล์คลิฟต์รวมไปถึงผู้ปฏิบัติงานโดยรอบพื้นที่จะต้องได้รับ เราจึงมีอุปกรณ์เสริมหลากหลายชนิดเพื่อยกระดับศักยภาพของหน้างาน เช่น มีกล้อง เอ ไอ ความคมชัดสูง สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางด้านหน้าและด้านหลังรถโฟล์คลิฟต์พร้อมหน้าจอสีขนาดใหญ่กันน้ำสำหรับสังเกตบริเวณโดยรอบได้อย่างชัดเจน ระบบสแกนนิ้วก่อนผู้ใช้งานเริ่มปฏิบัติงานเพื่อความถูกต้อง และกล้องบริเวณงานของโฟล์คลิฟต์นะครับจะช่วยเสริมความปลอดภัยในระหว่างการปฏิบัติงาน ไฟ Blue Light Red Zone พร้อมลำโพง เพื่อแจ้งเตือนผู้ปฏิบัติงานโดยรอบให้ออกห่างจากจุดที่รถโฟล์คลิฟต์กำลังทำงานอยู่ และยังมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆ อีกมากมายที่จะช่วยตอบโจทย์การทำงานในหลากหลายพื้นที่และเงื่อนไข เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและผลิตผลสูงสุด
และยังมีหุ่นยนต์ robot ตัวเล็กๆ รวมไปถึงหุ่นยนต์ที่ใช้ทำความสะอาด หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร และหุ่นยนต์ขนถ่ายสินค้าในขนาดต่างๆ
สวัสดีครับพี่อริชัยครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมครับ อยากจะให้ช่วยอธิบาย T-Innovation ให้คุณผู้ชมทั่วไปได้รู้จักว่าเกิดจากการรวมตัวของบริษัทไหนบ้างครับ
อ๋อยินดีครับ T-Innovation Center เนี่ยมันเป็นแนวคิดของเอ่อในกลุ่มของ Toyota Material Handling Group นะครับ
ครับผม
โดยที่จะมีเอ่อสามบริษัทหลักๆสามบริษัทใหญ่หลักๆ
ครับ
ก็คือหนึ่งเนี่ยเอ่อเราเรียกว่า ที เอ็ม เอส ที เอช ก็คือ Toyota Material Handling
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ที เอ็ม เอช ดับเบิลยู เอส ทีอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ
Warehouse
ครับผม
นะครับ Solution นะครับส่วนเอ่อบริษัทที่ผมอยู่นะครับก็จะเป็นบริษัท
ครับ ครับ
Toyota Tsusho Forklift Thailand จำกัดนะครับ
ครับผม ครับผม
ซึ่ง สาม บริษัทเนี่ยมันจะมีจุดเด่นของแต่ละสินค้าไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับอย่าง ที เอ็ม เอส ที เอช เนี่ยเขาก็จะเป็นผู้ผลิตเลยโดยตรงนะครับเป็น
ฮะ
manufacturing
ครับ
นะครับก็จะ control เรื่องของ marketing เรื่องของการตลาดเรื่องอะไรต่ออะไร
ครับ ครับ
ส่วน ที เอ็ม เอส ดับเบิลยู เอส ที ซึ่งเป็น warehouse truck เนี่ย
ฮะ
ก็จะเป็นสินค้าประเภทของ บี ทีนะครับ
ครับ
Product Raymond อะไรพวกนี้นะครับและของผมเองเนี่ยก็จะเป็น
ครับผม
forklift
ฮะ
ยี่ห้อ Toyota
ครับผม
เรา สาม บริษัทเนี่ย
ฮะ
มีความเด่นแตกต่างกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยตลาดมันมีความต้องการในเรื่องของ solution ที่ทำยังไงที่จะทำให้ศักยภาพของบริษัทของลูกค้าเนี่ยมีศักยภาพที่สูงขึ้นนะครับมีความแม่นยำในการขนส่งสินค้าการจัดเก็บสินค้าที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ ครับ
จุดนี้เลยทำให้เราทั้ง สาม บริษัทเนี่ยร่วมกันนะครับแล้วก็ใช้
ครับ
know how knowledge ของทาง Toyota เองที่มีประสบการณ์มายาวนานในเรื่องของการขนถ่ายสินค้าการจัดการ
ครับ ครับ ครับ
สินค้าเนี่ย
ครับ
คิดค้น Total Solution System ขึ้นมานะครับเลยกลายมาเป็น
ครับผม T Innovation
T Innovation Center
ขึ้นมา ผู้บริหารอีกท่านหนึ่งครับพี่สุพจน์ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้งานเปิดตัวเราจะได้เห็นอะไรข้างในนี้บ้างครับพี่
วันนี้นะครับ T Innovation นะครับนอกจาก
ครับ
manual แล้วเนี่ยในส่วนของ Semi Automation นะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ลูกค้าสามารถยกระดับ
ครับ ครับ อืม
ปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานโดยอาจจะใช้สินค้ากึ่งอัตโนมัติ
ครับ
ในต้นทุนที่เอื้อมถึง
ฮะ
ในต้นทุนที่สามารถบริหารจัดการธุรกิจของลูกค้าได้
ที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเหมือนโชว์รูมหรือ showcase เลย
ครับ
ที่ลูกค้าหรือว่าหน่วยงานธุรกิจต่างๆเนี่ยสามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชม มาดู demo
ครับ
แล้วก็สามารถให้เรานำเสนอ solution หรือว่าไอเดียเพื่อ apply กับธุรกิจของคุณได้ด้วย
ครับถูกต้องครับประเทศเราเนี่ยมีงานแสดงสินค้าเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับแต่ละงานก็อาจจะมี solution แค่บางส่วน
ครับ
เราก็เล็งเห็นถึงประเด็นตรงนี้เราต้องการจะเสิร์ฟลูกค้าต้องการจะบริการลูกค้า
ครับ
เราก็เลยมีแนวคิดขึ้นมาที่จะทำ in-house exhibition ที่อำนวยความสะดวกสามารถพาลูกค้าเข้ามาดูได้
ครับ
แล้วก็เห็นทุก solution ที่เรา provide
ครับ
นะครับแบบครบวงจร อันนี้ก็เป็นที่มาของ
อืม
T-Innovation Center ครับ
ครับผม
ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชม T-Innovation Center ของเราได้นะครับ
ครับผม
เรามีความพร้อมมากที่จะต้อนรับทุกคนนะครับ
Demo Tour ในวันนี้นะครับมีทั้งหมด หก station ด้วยกัน นี่คือ station แรกครับ เริ่มต้นตั้งแต่รถขนถ่ายสินค้ามาจอดที่หน้าคลังสินค้าแบบนี้ครับ ก็จะเจอกับ solution แรกนั่นก็คือรถโฟล์คลิฟต์แบบ low level ครับ นี่คือรถโฟล์คลิฟต์ขนาดเล็กนะครับ สามารถเข้าไปในที่แคบๆ อย่างในตู้คอนเทนเนอร์ แล้วก็ไปขนสินค้าออกมาวางตรงจุด loading ได้นะครับ ซึ่งรถโฟล์คลิฟต์เนี่ยจะมีให้เลือก สอง รูปแบบด้วยกัน แบบนั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า power pallet power pallet จะเป็นแบบลากจูงครับ จุดเด่นของเขาคือสามารถทำวงเลี้ยวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาในที่แคบๆได้นะครับ สามารถเข้าไป pick up สินค้า แล้วก็หมุนตัวกลับ แล้วก็ลากออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ มาวางตรงจุด loading ได้โดยสะดวกเลยครับ จาก solution low level หน้าคลังสินค้านะครับ เข้าสู่ด้านในของคลังสินค้ามาถึง station ที่ สอง นี้ นี่คือ low to medium level ที่เป็น narrow storage handling ครับ นี่คือ solution อุปกรณ์ขนถ่ายสินค้าเพื่อนำสินค้าเข้ายังพื้นที่จัดเก็บในขนาดที่จำกัด ใน station นี้นะครับ สินค้าจะเริ่มมีขนาดเล็กลง ระดับชั้นวางที่อยู่ระดับต่ำไปจนถึงระดับปานกลาง
รถยกซ้อนไฟฟ้า
มีเสาสำหรับยกขึ้นมาที่เรียกว่า Fork Over ใช้กับพาเลตแบบเปิด ยกขึ้นไปเก็บในระดับ สามถึงสี่ เมตรได้ มี Reach Type ครับ ตัวเสาและงาที่ยืดออกจากตัวรถได้ ลักษณะคล้ายโฟล์คลิฟต์แต่ใช้งานกับพาเลตแบบปิดได้ด้วย มีทั้งแบบ walkie เดินตาม หรือแบบมีโอเปอเรเตอร์ยืนควบคุม เหมาะสำหรับการลากระยะไกล หรือ rack ที่สูงประมาณ สี่ถึงหก เมตร
ใช้งานรถยกซ้อนไฟฟ้าคันนี้ได้เป็นอย่างดี
หลังจากการจัดเก็บสินค้าแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น station ที่ สาม ครับ ที่เรียกว่า Medium Order Picking หรือการเลือกหยิบสินค้า ตรง solution นี้นะครับ จะมีเรื่องของรถโฟล์คลิฟต์ที่สามารถเลือกหยิบสินค้าออกจากชั้นวางนะครับทำได้ สาม ระดับความสูงเลย ตั้งแต่ระดับต่ำปานกลางไปจนถึงสูง ครอบคลุมความสูงตั้งแต่ สี่ถึงหก เมตรขึ้นไปครับโดยรถโฟล์คลิฟต์ใน solution นี้นะครับ จะสามารถเลือกหยิบสินค้าจากชั้นล่างแบบกึ่งอัตโนมัติ หรือถ้าเป็นชั้นบนที่มีความสูง สามารถเลือกเป็นโฟล์คลิฟต์แบบที่มีคนขับขึ้นไปด้วยได้นะครับ เลือกหยิบสินค้าในระดับสูงๆได้เลย รถโฟล์คลิฟต์ที่อยู่ใน station นี้นะครับจะมี สอง รูปแบบด้วยกัน แบบแรกจะเป็นแบบเลือกหยิบสินค้าแบบกึ่งอัตโนมัติ จะมีรีโมทให้เจ้าหน้าที่ควบคุมนะครับ ตัวรถจะวิ่งมาเอง จับสัญญาณเดินทางขนานกับชั้นวาง แล้วทำการเลือกหยิบสินค้าได้เลย ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาครับ ไม่ต้องขึ้นลงรถบ่อยๆ กับอีกรูปแบบหนึ่งครับ ถ้าเป็นการขนสินค้าจากชั้นที่สูง จะมีรถโฟล์คลิฟต์แบบที่มีเจ้าหน้าที่ยืนขึ้นไปด้วย ก็สามารถพาเจ้าหน้าที่ขึ้นไปชั้นที่ต้องการ แล้ว pick up สินค้าออกมาได้เลย station ที่ สี่ ครับ ตรงบริเวณนี้นะครับจะโชว์การจัดเก็บและการขนถ่ายสินค้าในระดับ medium high นะครับ คือ
ความสูงตั้งแต่ เจ็ด เมตร ไปจนถึง สิบสาม เมตร
รถโฟล์คลิฟต์ที่ใช้กับ station นี้นะครับจะมี สอง แบบด้วยกันนะครับ แบบนั่งกับแบบยืน แบบยืนเนี่ยสามารถยืดขึ้นไปจัดเก็บสินค้าได้สูงสุด หก เมตร และแบบนั่งสามารถขึ้นไปได้ถึงระดับ สิบสาม เมตรเลยครับ สูงมากๆ แล้วมีระบบความปลอดภัย และมีความแม่นยำสูงนะครับ เขามีทั้งเซ็นเซอร์ และมีแสงเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับ เวลายกขึ้นไปสูงๆเนี่ยนะฮะ คนขับโฟล์คลิฟต์จะมีหน้าจอให้ดูครับว่าตัวสินค้าหรือพาเลตเนี่ยขึ้นไปถึงระดับที่ต้องการแล้ว แล้วอยู่ในจุดที่ safety พอสามารถยื่นพาเลตเข้าไปจัดเก็บบน rack สินค้าได้เลยครับ ที่เห็นอยู่นี้คือ station ที่ ห้า ครับ บริเวณนี้นะครับจะสาธิตการจัดเก็บสินค้าและระบบขนถ่ายสินค้าแบบ very high level นะครับหรือว่ามีความสูงมากๆ เราจะสังเกตเห็นว่า rack สินค้าทั้ง สอง อันนี้นะครับอยู่ในระยะที่ห่างกันน้อยมากๆ คือแคบมากๆ เพราะฉะนั้นรถโฟล์คลิฟต์ที่จะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกในพื้นที่แคบๆแบบนี้ได้ ต้องเป็นระบบกึ่ง semi-auto ครับ เป็นกึ่งอัตโนมัติ คือมีคนขับนะครับ แต่ว่าคนขับเนี่ยทำหน้าที่สั่งให้รถวิ่งหรือหยุดเท่านั้น
ส่วนการควบคุมทิศทางของตัวรถนะครับ ตัวรถโฟล์คลิฟต์จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงในช่องทางเดินเท่านั้น ตามสัญญาณ Y Guide
และยังสามารถยกสินค้าขึ้นไปได้สูงขนาดนี้เลยนะครับ
ทำความสูงได้สูงสุด สิบเจ็ด เมตรครับ
ที่เราสาธิตอยู่ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ด เมตรครับ และถ้าเป็นคลังสินค้าที่มีความสูงกว่านี้ก็สามารถตอบสนองและรองรับลูกค้าได้ รถโฟล์คลิฟต์กึ่ง semi-auto นี้นะครับ มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาขับได้อย่างแม่นยำแล้วก็ประหยัดเวลามากๆนะครับ วงเลี้ยวเนี่ยนะฮะ
แคบมากๆ ต่ำกว่า สอง เมตรเลยทีเดียว
มันเหมาะสำหรับคลังสินค้าที่มีพื้นที่จำกัด และต้องการวาง rack สินค้าให้มีความหนาแน่นมากๆ ผมอยู่กับพี่ณัฐพลและพี่อภิวัฒน์สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ตรงนี้เป็น station ที่ หก ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานเปิดตัวในวันนี้เลย เพราะว่าด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นี่คือระบบ automation ของระบบคลังสินค้า สามารถทำงานแบบ automation ได้ทั้งหมดเลย อัตโนมัติหมดเลย มีแค่คนแค่คนเดียวก็พอที่จะ operate
ใช่
รบกวนพี่ณัฐพลช่วยอธิบายนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยทั้ง solution นี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง
ทั้ง solution นะครับจะประกอบไปด้วย Central Control System นะครับทางด้านนี้นะครับถ้าจอแล้วก็มีในส่วนของ
ครับ
Storage นะครับที่เป็นการจัดเก็บนะครับมีในส่วนของ Auto Forklift นะครับที่เป็นการขนถ่ายนะครับมีในส่วนของ
ครับ
robot นะครับที่ในการหยิบจับสินค้านะครับมีส่วนของ Sort Station นะครับเป็น robot เหมือนกันคัดแยกสินค้า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเห็น
อืม
conveyor ทั้งหมดและลิฟต์เนี่ยเป็น conveyor ที่ทำงานแบบอัตโนมัตินะครับคือของวางแล้วมันไปเองเลยนะครับไม่ต้องใช้คนนะครับอาจจะมีแยกย่อยนิดนึงนะครับในภาพรวมของขนถ่ายด้วยโฟล์คลิฟต์อาจจะให้พี่เกมช่วยเสริมนิดนึงนะครับ
อืม ครับ ได้ครับ พี่อภิวัฒน์ครับ
ครับ
ผมเห็นโฟล์คลิฟต์นี้เขาวิ่งเองเลย ไม่มีคนขับเลยครับ
ใช่ครับ คือเราสามารถที่จะ programming เขาให้วิ่งเองอัตโนมัติ หรือเราเรียกว่ารถ reach truck ไร้คนขับ
อ๋อ
อ่าครับผม
ครับผมแล้วด้านหลังเนี่ยที่เห็นเป็นหลาย ๆ ชั้นแล้วมีแบบหุ่นยนต์วิ่งไปวิ่งมาหยิบส่วนนี้เข้าออกเนี่ย อันนี้คือเราเซตเป็นรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าสามารถมาดูได้ว่าเราจะปรับแต่งให้เข้ากับธุรกิจของคุณได้อย่างไร
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ มีการยกตัวอย่างในทุก ๆ รูปแบบเลยใช่ไหมฮะ จะโหลดสินค้าจากรถโฟล์คลิฟต์นะฮะแล้วเข้าสายพานใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
มีอะไรบ้างครับพี่ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มันจะเริ่มจากตัวที่เราเห็นตัวใหญ่เนี่ยนะครับ
ฮะ
เราจะเรียกว่า เอ เอส อาร์ เอส นะครับหรือ
ครับ
Auto Solid Auto Retriever นะครับ
ครับ
จะมีตัวเครนตักพาเลตนะครับซึ่งจะเห็นทั้งสองแบบนะครับ
ฮะ
เห็นทั้งแบบที่เป็นพาเลตและแบบที่เป็นกล่อง และเรามี conveyor ที่ automation นะครับ
ครับ
conveyor มาเรามีตัว robot ที่ทำการหยิบกล่องออกจากพาเลต
ครับผม
depallet process และเรามีตัว เอ ซี อาร์ นะครับที่
นี่
ยกกล่องนะครับไปไว้ที่
ครับผม
shelf
ตอนนี้ข้างหลังเรานี่วิ่งเองแล้วนะครับ
อ่าข้างหลัง เห็นเห็นเลยนะครับ
เคยเห็นโฟล์คลิฟต์ไม่มีคนขับไหมครับ
และมีเสียงเตือนค่อนข้างปลอดภัยนะครับค่อนข้างปลอดภัยครับ
<laughs> นะฮะปลอดภัยมากนะฮะแล้วก็มีชั้นสองอีกที่แสดงอีก
ชั้นชั้นลอย
scenario หนึ่ง
ใช่ครับเนื่องจากว่าในแต่ละงานเราจะเราจะโชว์การ connect นะครับระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองมีลิฟต์ส่งของขึ้นไป
ครับผม
และชั้นสองก็มีการ operate การ sorting โดย robot เช่นเดียวกันครับ
ครับ
แล้วก็ส่งลงกลับมาโดยลิฟต์ครับเพื่อเอามารวมกันแล้วก็ขนถ่ายออกไป
นี่ทั้งหมดนี้
ครับ
automatic ไม่ต้องใช้คนเลย แม้แต่คนเดียว
ใช่ครับ
นะฮะสามารถลำเลียงสินค้าออกจากคลังสินค้าคุณ หรือว่าจะ collect เก็บเข้ามาหรือจะแยกส่งในที่ต่างๆ จะเป็นแบบกี่เส้นทางกี่ภาค
ถูกต้องครับ
ได้หมดเลย
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้น่าจะเกิดคำถามว่าเอ๊ะระบบนี้เนี่ยเหมาะกับธุรกิจแบบไหนบ้างครับ
เรียนตามตรงครับมันเหมาะกับธุรกิจทุกชนิดที่มีการขนถ่ายสินค้า
ครับ
ที่คุณต้องการใช้พื้นที่ในแนวสูงใช้ความคุ้มค่าใช้ความเร็วและสามารถต่อเชื่อมกับระบบ
ครับ
อี อาร์ พี ที่มีอยู่ได้
ครับ
คือ อี อาร์ พี สั่งของมารับสินค้ากระจายลงมาสินค้าหยิบได้เลย
ฮะ ครับ ฮะ
sourcing ได้เลยปลายทางคนแพ็คอย่างเดียว
ครับผม
ก็อาจจะมีทั้ง retail มีทั้ง Food and Beverage หรือมีทั้งอุตสาหกรรมที่ต้องการจัดเก็บ
ครับผม อืม
ที่มีความเข้มข้นสูงๆ
ครับผม
นะครับ
ครับผมถามพี่อภิวัฒน์ครับถ้าเป็นธุรกิจที่มีระบบคลังสินค้าเดิมอยู่แล้ว เรา apply ระบบเนี้ยเทคโนโลยีเนี้ยเข้าไปได้ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือจะสร้างใหม่เลยก็ได้หรือถ้าเป็นของเดิมที่มีอยู่แล้วก็ทำได้ช่วยอธิบายหน่อยครับ
ใช่เป็นคำถามที่ดีมากครับคือปัจจุบันเนื่องจาก
ครับ
Toyota เราต้องการเป็น total solution
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกค้าเองครับนอกจากที่จะ invest เกี่ยวกับคลังใหม่แล้ว
ฮะ
คลังที่มีอยู่เดิมเราสามารถ ประยุกต์ตัวรถคันนี้หรือว่ารถอุปกรณ์ไร้คนขับอื่นๆของเราเนี่ยเข้าสู่กับ
ครับ
คลังของลูกค้าได้เลย
ครับ
หนึ่งคือลดต้นทุนในการติดตั้งใหม่
ฮะ
สองคือไม่ต้องเปลี่ยนกระบวนการทำให้ลูกค้าทำงานได้อย่างต่อเนื่องครับ
ครับผมพื้นที่เดิมชั้น store สินค้า rack สินค้าเดิม
ครับ
สามารถ apply เทคโนโลยีใหม่เข้าไปใช้ได้เลย
ใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะผมเห็น station ด้านข้างเนี่ย
ครับ
มีโฟล์คลิฟที่เป็นแบบกึ่ง semi-auto ด้วย
ใช่ถูกต้องครับ
นะฮะโอ้โหตัวนี้น่าสนใจมากคือยังมีคน
ครับ
operate อยู่
ใช่
แต่วิ่งใน rack แคบๆได้เขาจะวิ่งอัตโนมัติใช่ไหมฮะในตอนอยู่ใน rack
คือวิ่งกึ่งอัตโนมัติครับคือเนื่องจากว่ายังมีคนอยู่แต่รถในช่องวิ่งเนี่ยเขาวิ่งอย่างปลอดภัยวิ่งตรงจุดเก็บของได้ตรงจุดแล้วส่งข้อมูลไปที่ตัวระบบ
ครับ ครับ อืม
อี อาร์ พี หรือว่าระบบ
ครับ
Control System ของตัวคลังสินค้าได้เลย
อืม
และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประหยัดกว่า Full Automation เนื่องจากบ้านเราเนี่ย investment อาจจะต้องการที่จะช่วง transition ทำให้ตัวระบบคลังของเราเนี่ย
ครับ ครับ
ทำงานได้อย่างต่อเนื่องไม่ต้องลงทุนสูงอันนี้เป็นกึ่งอัตโนมัติก็ตอบโจทย์ในช่วง
ครับผม
transition ได้ครับ
นี่ผมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือ คนขับเนี่ยมีหน้าที่แค่สั่งว่าให้รถวิ่งและให้รถหยุด
ครับ
ส่วนจะวิ่งไปเส้นทางไหนวิ่งอยู่ใน rack ไม่ให้ชน rack ข้างๆจะเลี้ยวโค้งยังไงให้ smooth และให้แคบที่สุด
ครับ
คนขับไม่ต้อง control แต่แค่สั่งให้วิ่งและหยุดแค่นั้นเพราะฉะนั้นปลอดภัยและแม่นยำสุดๆประหยัดพื้นที่ด้วย
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ ถูกต้องครับ
นะฮะทีนี้น่าจะมีคำถามว่าโอ้ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจมีคลังสินค้า
ครับ
อยากจะมาดูงานอยากจะมา custom ว่าทำให้เข้ากับระบบของเขาได้ไหม
ครับ
รบกวนอธิบายครับพี่
โอ้สามารถจริงๆสามารถติดต่อได้เลยครับ เหตุผลที่เรามีโชว์รูมเนี่ยครับเนื่องจากว่าบางครั้งการอธิบายเนี่ยเขาไม่เห็นภาพ
ครับ ใช่ครับ
คนไม่เคยมี automation ไม่เห็นภาพ เลยมาให้ดูว่างานของพี่เนี่ยเป็นแบบไหน
ครับ
พี่เป็นพาเลทมีแบบนี้ พี่เป็นกล่องมีแบบนี้พี่เป็นชิ้นมีแบบนี้
ฮะ ครับ
ในความเป็นจริงนะครับ จะไม่มีรวมกันแบบนี้นะครับ
ฮะ
พาเลทก็พาเลท
ใช่
กล่องก็กล่อง ชิ้นก็ชิ้น
เลือกใช้ได้
เราเอามา integrate รวมด้วยกันเพื่อให้ลูกค้าเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น เห็น speed เห็นความเร็วจับต้องได้
ครับผม
เห็นน้องวิ่งกันเลย
ครับผม
เราเรียกน้องแล้วกันเพื่อความน่ารัก
นะฮะแล้วก็พร้อมที่จะ
<laughs>
custom ให้กับทุกธุรกิจเลย
ครับ
ใช่
นะฮะที่นี่เปิดทุกวันใช่ไหมฮะ
เปิดทุกวันครับ สามารถติดต่อเข้ามาขอดูได้ครับ
ครับผม
แต่จะต้องติดต่อล่วงหน้าสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากอย่างที่เห็นครับ
นะฮะ
มันต้องมีการติดเครื่อง warm up run กันสักเล็กน้อย
ครับผมจองคิวเข้ามานัดหมายเข้ามานะฮะแล้วเข้ามาดูได้เลย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากให้เราเข้าไปช่วยทำเรื่อง
ครับ
solution ให้เรายินดีเข้าไปทำให้
ครับ
ครับ
ให้คำปรึกษาก่อนได้เลย survey ก่อนแล้วให้คำปรึกษานะฮะดูสถานที่ต้นแบบ
ครับผม ให้คำปรึกษาก่อนได้เลยครับ ใช่ ครับ
แล้วนำเสนอ solution ก่อน
ใช่นำเสนอ solution ก่อนแล้วก็
ใช่ครับ
ครับ
เสนอเป็น budget คร่าวๆให้ลูกค้าทราบนะครับเพื่อความสบายใจ
โอ้โหกำหนด งบประมาณได้เลย
ใช่ครับ
โอ้โหเรียกว่า ครบในทุกโซลูชันและไปได้ทุกรูปแบบจริงๆ
ครับผม
ขอบพระคุณพี่ทั้งสองมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
และทั้งหมดนี้คืองานเปิดตัว T-Innovation Center ในวันนี้ครับ นี่คือสิ่งที่ทาง Toyota นะครับบรรจงสร้างสรรค์ขึ้นมาให้เป็นระบบบริหารจัดการคลังสินค้าที่ทันสมัย เหมาะสำหรับตอบโจทย์กับธุรกิจของคุณไม่ว่าคุณจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม คุณจะมีคลังสินค้าอยู่แล้ว ต้องการแก้ไข pain point ให้ดียิ่งขึ้น หรือคุณอยากจะพัฒนาศักยภาพของคลังสินค้าคุณให้ดียิ่งขึ้น จะเลือกเป็นแบบ Semi Auto หรือ Full Automation ทาง T-Innovation ก็สามารถจัดการให้กับคุณได้ครับ แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ที่นี่เขามี demo สาธิตให้ดูได้ทุกวัน อยากได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมไปที่เว็บไซต์เขาครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โตโยต้า ขีด แมททีเรียล ขีด แฮนเดลิ่ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ช่องทางการติดต่อนัดหมาย ผมจะใส่ไว้ให้ใน description ด้านล่าง เรามาพัฒนาระบบคลังสินค้าให้เจริญก้าวหน้ากันดีกว่าครับ